ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของเหรียญโทเค็น Shiba Inu ได้พุ่งสูงขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาของโทเค็นชิบะเริ่มส่งสัญญาณถึงการเพิ่มขึ้นท่ามกลางกระแสข่าว อี ที เอฟ ที่วิ่งแล่นไปทั่วตลาดสกุลเงินดิจิตอลเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านนะครับ สร้างความได้เปรียบการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลด้วยกระดานเทรด คอย อี เอ็กซ์ ที่มีสินทรัพย์มากกว่า เก้าร้อย สินทรัพย์ และเครื่องมือการลงทุนอื่นๆ ที่จะสามารถทำให้คุณได้เปรียบตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอล เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าชุมชนคริปโต Shiba Inu ได้สังเกตเห็นถึงอัตราการเผาผลาญโทเค็นของพวกเขาที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในวันนี้ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ค้าในตลาดคริปโต และนักลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทั่วโลก ตามข้อมูลเชิงลึกที่เปิดเผยโดยทางชิบะเบิร์นตัวติดตามการเผาไหม้ของเหรียญมีมคอยได้รายงานถึงอัตราการเผาไหม้ของชิบะที่เพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสิ่งนี้ได้กระตุ้นให้เกิดการมองโลกในแง่ดีสำหรับการเคลื่อนไหวของราคา Shiba Inu ในอนาคต และแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาโทเค็น Shiba Inu นั้นจะซื้อขายกันอยู่ในโซนสีแดงเป็นหลักในขณะที่เขียน แต่ความก้าวหน้าล่าสุดของชุมชน การเผาไหม้อย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันด้วยศักยภาพของชิบะ อี ที เอฟ ที่ปรากฏขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้าของคริปโต ชุมชนชิบะคริปโตยังคงแสดงความพยายามในการให้การสนับสนุน อี ที เอฟ ด้วยความช่วยเหลือของทาง Grayscale Investment ดังที่ได้เห็นตามโพสต์จากหัวหน้าทีมนักพัฒนาของตลาดมีมคอยบน X เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เพื่อให้ได้สอดคล้องกับดาววงโคจรที่เริ่มที่จะพุ่งสูงขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้าตลาด Shiba Inu ยังคงแสดงข้อมูลตลาดที่เผยให้เห็นถึงอัตราการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นมามากกว่า สามร้อยสามสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีการเผาไหม้เหรียญไปแล้วกว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านเหรียญในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยโทเค็นจำนวนมากที่ถูกทำลาย อุปทานหมุนเวียนในปัจจุบันจึงมีจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสองจุดสี่เก้า ล้านล้านชิบะณเวลาปัจจุบัน และยิ่งไปกว่านั้นเองกระแสไฟขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้นมาพร้อมกับความพยายามที่แสดงให้เห็นโดยชุมชนของโทเค็นข้อมูลเชิงลึกที่เปิดเผยโดยเครื่องมือติดตามการเผาไหม้ได้บอกเป็นในถึงการถ่ายโอนจำนวนมากไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วโดยชุมชนชิบะคริปโตเองในการทำธุรกรรมสามรายการชุมชนคริปโตของมีมคอยได้ทำการโยกย้ายโทเค็นกว่า สองร้อยเก้าสิ สิบห้าจุดสามแปด ล้านโทเค็นไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว โดยการดำเนินการนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างต่อเนื่องของชุมชนในการเพิ่ม tokenomics ของชิบะ ซึ่งช่วยขับเคลื่อนการมองโลกในแง่ดีต่อไปในหมู่ของผู้ที่ชอบลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล โดยคำร้องของชิบะ อี ที เอฟ ด้วยความช่วยเหลือของ Grayscale Investment ยังคงได้รับแรงผลักดันที่สำคัญในตลาดคริปโตในวงกว้าง โดยได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรวมกับความก้าวหน้าล่าสุดของชิบะอินุ รวมถึงชิโบชิและเคไนท์และในการพัฒนาล่าสุดอื่นๆทั้งหมดนี้จะสะท้อนถึงกระแสเชิงบวกสำหรับโทเค็นชิบะทั่วทุกมุมโลก และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สามสี่ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าเหลืออยู่ สาม ตัว ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของชิบะได้บวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ในกราฟ Time Frame หนึ่ง สัปดาห์นั้นยังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line โดย Histogram ในสัปดาห์นี้ยังคงมีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้า โดยเรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญ หากชิบะพุ่งขึ้นไปได้นั้นต้องเผชิญกับระดับราคาที่ สามเจ็ดสองเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากเหรียญชิบะพุ่งขึ้นไปได้อีกนั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ สี่เจ็ดศูนย์หก มีศูนย์นำหน้าเหลืออยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหน หรือผู้รู้ท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ